สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนมในช่อง senam สองสี่ห้า นะคะ วันนี้นะคะเป็น random นะคะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะ คนคนนี้เนาะ เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะ เรามาดูกันเนาะ อืม ในเวลานี้ คิดอะไร อืม อ่า อย่างแรกเลย คิดถึง <laughs> คิดถึงคุณมาก อะไรคุณมากค่ะ เราก็อยากรู้นะว่า เอ๊ะ ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ คุณแบบรู้สึกยังไงกับเขานะ มีความใคร่รู้ มีความสงสัย อยากรู้จังเลย อยากรู้ความรู้สึกของคุณมากๆเลยตอนนี้ อืม อ่า แล้วยังไงอีก แล้วก็เป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่า จริงๆเนี่ยอยากที่แบบจะทำอะไรหลายๆอย่างให้กับคุณนะคะเนาะ มองว่าคืออยากที่จะมาดูแล อยากที่จะเหมือนทำให้คุณรู้สึกดีอะ ที่ได้อยู่กับเขา ที่ได้มีเขานะ อืม เป็นอารมณ์อยากทำอะไรที่ดีๆให้คุณ ตอนนี้รู้สึกว่าเรื่องราวของเรามันอาจจะดูยากนิดหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีประเด็นหรือมีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรกันอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เขามองว่าเนี่ยจริงๆความสัมพันธ์เนี้ยก็ไม่ได้ง่าย หรือว่าการที่จะมาเข้าหาคุณน่ะมันไม่ได้ง่าย เขามองว่าเราสองคนมีความแตกต่างกันเยอะ แตกต่างกันสูง แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ยังอยากที่จะไป ยังอยากที่จะอยู่กับคุณอยู่นะในความสัมพันธ์นี้ อืม เนี่ยเขาก็มีการแบบอยากโทรหาด้วยนะเนี่ย มีความคิดถึงคุณจริงๆด้วย คุณสองคนอาจจะไกลกันหรือเปล่า มันทำให้เขารู้สึกว่ายากลำบากจังเลยในการที่จะแบบว่าได้เจอกัน อาจจะอยากมาเจอ อยากมาคุย อยากมาทักหาเนาะ อืม รู้สึกคิดถึงคุณมากๆเลยเนี่ย คนคนเนี้ย เออ นะคะ อืม แล้วยังไง เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณน่ะ เป็นคนสำคัญของเขานะ เป็นคนที่เขารู้สึกว่า เหมือนอารมณ์ประมาณว่าอยากอยู่ด้วยอ่ะ อืม เนาะ เหมือนเขารู้สึกว่า ตอนเนี้ยชีวิตเขาอะที่มันมั่นคงมากขึ้น หรือว่าเขาเองอาจจะอยากทำชีวิตให้มันมั่นคงมากขึ้นก็ได้นะ เมื่อมาเจอกับคุณ อืม เหมือนเป็นอารมณ์ประมาณว่ารู้สึกว่าชีวิตมันดีชีวิตมันโอเคขึ้นก็เมื่อมีคุณอยู่กับเขาเนี่ยแหละ เขารู้สึกว่า เอ้ย การที่มีคุณคอยสนับสนุน มีคุณคอยแบบอยู่เคียงข้างเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตเขามันดีอะ อา แล้วก็มีการรู้สึกว่า อยากที่จะทำอะไรให้คุณด้วยนะ มีแบบอยากซื้ออะไรให้หรือเปล่าเนี่ย มีอารมณ์แบบว่าอยากซื้ออะไรให้ อยากมอบความรู้สึกดี ๆ ให้คุณ อะไรให้คุณ อะไรประมาณเนี้ย อืม มี passion ต่อคุณมาก ๆ เลยนะคะ รู้สึก อุ๊ย อยากเข้าหา อืม แล้วคิดอะไรอีกนะ เป็นอารมณ์ประมาณว่า เขาเองอะ จริง ๆ แล้วตอนเนี้ยเหมือนอยากทำให้คุณรู้สึกว่า เขามีความมั่นคงกับคุณนะ และเขาอะกำลังพยายามตั้งใจทำอะไรดี ๆ ให้กับคุณนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม อยากให้คุณรู้สึกว่าเขาตั้งใจ ตั้งใจทำให้ มีบางอย่างที่อยากจะทำให้กับคุณอยู่นะคะ เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเองอะอาจจะเริ่มมีการปิดกั้นเขาไป หรือว่าคุณเองอาจจะแบบเจ็บเพราะเขามาเยอะแล้วด้วยหรือเปล่าเนี่ยเนาะ ก็เลยเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าไม่ได้แล้ว เขารู้สึกว่าคุณน่ะปิดกั้นเขา คุณแบบไม่ ไม่ยอมเปิดใจให้เขา เขาก็อยากที่จะทำให้คุณกลับมาเปิดใจอะ ในเรื่องของเขาอีกครั้งหนึ่ง อะไรอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็เลยมีการอยากทำอะไรดี ๆ ให้ อยากให้คุณรู้ว่าเขาตั้งใจนะ เขาตั้งใจแล้วก็พยายามมาก ๆ เลย อืม อะ เนี่ยเขาเสียใจด้วยนะ เขาเสียใจแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณน่ะก็น่าจะเสียใจเรื่องของเขามาเยอะ อะไรมาเยอะ เขาก็เลยแบบอารมณ์เหมือนคิดเรื่องเก่า ๆ ทบทวนนู่นนี่นั่น แล้วเหมือนเขาก็เลยเหมือนรู้สึกว่า เขาเข้าใจคุณมากขึ้นน่ะ ก็เลยอยากเหมือนมีอาการอยากง้อ อยากมาทำดี อยากเข้าหา หรือแอบรู้สึกผิดกับสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็เป็นอารมณ์แบบอยากทำดีชด ชดเชยอะ เออ เนาะ อืม แล้วยังไงอีกเนี่ย จริง ๆ ตอนเนี้ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำยังไงแล้วคุณจะชอบ หรือว่าเขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณน่ะจะรู้สึกพึงพอใจไหมกับสิ่งที่เขาทำให้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังอยากที่จะทำ ไม่ ไม่แน่ใจว่าจะต้องทำไปในทิศทางไหน หรือต้อง แอกชัน ยังไง อะไรประมาณนี้เนาะ นี่ แต่ก็ชัดเจนแล้วล่ะว่า เออ ก็ต้องเป็นคุณ แล้วก็มีอารมณ์เหมือนประมาณว่า รู้สึกว่ายังไงอะก็อยากทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดี อืม นะคะ มีความชัดเจน หรือไม่ก็อยากที่จะมาชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเองอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวของเขาเนาะ เขาก็อยากจะเข้ามาทำให้มันชัดเจนให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวของเขาอะ อืม ว้าว เขารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ๆ เลย เป็นคนที่เขาอยากที่จะเข้าหาเนาะ ไม่ว่าคุณจะรูปร่างยังไงก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่าในความ ในรูปเนี่ยอาจจะมีความอวบหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขามองว่ายังไงคุณก็สวย คุณก็ดูดีอยู่ดีอะ ดูดีมาก ๆ อะไรมาก ๆ เลยนะ ในสายตาของเขาเนาะ แล้วก็อยากทำให้คุณน่ะมั่นใจ เกี่ยวกับตัวเขาด้วยนะ อ่ะ และไงอีก เขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณอีก นี่เห็นไหม มีการอยากจะมาขอแบบไอ้นี่ปะเนี่ย อาจจะขอเป็นแฟนนะ ถ้าใครบอกว่ายังไม่ได้มีสถานะเนาะ หรืออาจจะอยากขอแต่งงานได้นะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ อยากจะมายื่นข้อเสนออะไรดีๆให้กับคุณสักอย่าง อืม อ่ะ เนี่ยเป็นอารมณ์แบบประมาณว่า คือ เขากลัวเหมือนกันอะ เขา เขาเหมือนเขารู้ว่าคุณเองอะอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไม ทำไมเขาถึง แบบทำแบบนี้แบบนั้นกับคุณ ทั้งๆที่คุณทำดีกับเขามากมายอะไรเงี้ย เขาก็อยากที่จะมาเติมเต็มอะ เป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่า ไม่อยากให้คุณรู้สึกแบบเนี้ย เขารู้แหละว่าคุณสมควรที่จะได้รับอะไรที่มันดีๆกว่านี้เนาะ อืม นี่ แล้วเขาก็มองว่า <coughs> ตอนนี้คุณเองอาจจะเป็นอารมณ์แบบ นิ่งๆ อยากอยู่คนเดียวอะไรคนเดียวเนาะ บางทีเขาก็เลยรู้สึกว่า เอ่อ อาจจะต้องให้เวลาคุณด้วยสักระยะหนึ่ง นะคะ อืม ตัวเขาเองก็เหมือนกัน แต่คิดจะทำอะไรดีๆไหม คิดจะทำนะ อืม เนาะ เออ คุณอาจจะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่าแบบว่าไงอะ คือ เจ็บมาเยอะ เจอมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วเขาก็รู้นะ เขารู้แล้วเขารู้สึกเหมือน คุณจะไม่เอาเหมือนอย่างเงี้ย คุณมีกำแพงแล้วอะ อืม แต่เขาจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นนะ อืม นี่ไง คุณอาจจะได้รับของขวัญรับอะไรดีๆ หรือได้รับข่าวดีจากเขาจริงๆนะ เหมือนเขาจะมาทำดีมาพูดดีหรือทำอะไรดีๆให้อะ เพราะเหมือนเป็นอารมณ์ประมาณว่า มันมีการพูดคุยมีการยื่นข้อเสนออะ เออ เนาะ อาจจะอยากแบบทำเพื่อทดแทนในสิ่งที่อะ เคยทำไม่น่ารักนั่นเอง แต่ว่าอยากให้คุณน่ะรู้สึกสบายใจด้วยในการที่ได้อยู่กับเขา ก่อนหน้านี้เขาอาจจะรู้ว่าคุณเครียดคุณเศร้านะ ก็อยากให้คุณชิลๆสบายๆเนาะ นี่ เขารู้สึกว่าเวลานี้แหละเป็นเวลาที่เหมาะสมแหละที่เขาจะต้องมาทำอะไรสักอย่าง สักทีสักอย่างนะคะ อืม เนี่ยแต่เขาอยากอยู่ด้วยกัน together เห็นปะ เขาคิดอยากอยู่กับคุณนั่นแหละ อะไรนั่นแหละ นะคะ อยากอยู่กับคุณไม่อยากไปไหนเลย นะ อืม อยาก เอ่อ ขัดแย้งกันไหม คุณอาจจะแบบอยากอยู่คนเดียว รู้สึกว่า เออ เนี่ยแบบแบกรับมาเยอะแล้ว ไม่เอาแล้ว แต่เขา ไม่ เขาอยากอยู่กับคุณ <chuckles> ถึงแม้เขารู้นะว่าคุณจะแบบไม่อยากอยู่กับเขาก็ตามนะ เนี่ย แต่เขาจะทำให้คุณมีความสุข และทำให้คุณสบายใจมากที่สุดในการที่ได้อยู่กับเขานะ อืม อา เป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่าถ้าคุณน่ะคาดหวังอะไรหรือเคยขออะไรจากเขา หรืออยากมีความสัมพันธ์แบบไหนอะ เขาจะทำให้กับคุณ อืม จะทำให้อย่างที่คุณต้องการ ทำให้อย่างที่คุณขอเลยนะคะ คุณจะรู้สึกเหมือนแบบ <coughs> เหมือนอะไรอะ เหมือน เหมือนความฝัน เหมือนฝันไปหรือเปล่านะ อะไรนะ แบบ เฮ้ย ทำไมความสัมพันธ์นี้อยู่ดีมันก็ดีจัง อะไรประมาณเนี้ย อืม มันจะดีขึ้นอย่างมากเลยนะ อ่ะ แล้วเรามาดูข้อความจากเขากัน เขาอยากบอกอะไร เนี่ยยังรักอยู่นะ ถ้าคุณรู้สึกยังรักกันอยู่ไหม เขาก็อยากบอกว่ายังรักอยู่ มันยังไม่จบ อ่ะ ถ้าคุณรู้สึกมันจะจบแล้ว ไม่จบนะคะ ไม่จบ เขาไม่จบ แต่อาจจะมีความไม่กล้าอยู่ณเวลานี้ที่จะทำอะไรนะ เออ ไม่กล้านะคะ คิดถึงคุณเนี่ย มีความห่างไกลกันแน่เลย อย่างที่บอก อย่างที่ไพ่ขึ้นตอนแรกเนาะ เขาคิดถึงคุณจริงๆเนี่ย ไพ่ข้อความก็ยังขึ้นว่าคิดถึงเลย อย่าหายไปไหนนะ เนี่ยกลัว กลัวคุณหายไป กลัวคุณไม่เอา อย่างที่บอก กลัวคุณแบบปฏิเสธเขาออกไปอะ เออ หึงหวงเนี่ย หึงหวงคุณมากเลย ณ เวลานี้ ไม่ต้องการนะ แบบกลัวว่าคุณจะไปมีใครอะ อืม คิดเรื่อง สิบแปด บวกกับคุณ ไอ้ยะ ก็มีการคิดในเรื่องอย่างว่าด้วยนะ เออ เนาะ เรื่อง สิบแปด บวก อะไรอย่างเงี้ย อาจจะหลงไหลในเรื่องนี้กับคุณ ถ้ายังไม่เคยมีก็มีการคิดอยากมีนะ ขอโอกาสอีกครั้ง ไอ้ยะ เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณแหละ เห็นปะ เหมือนแบบรู้ตัวแล้วอะว่าตัวเองไม่ดี รู้ตัวแล้วว่าตัวเองผิดนะคะ เรียกร้องความสนใจ เขาอะบอกว่าสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดน่ะ บางทีเขาแค่เรียกร้องความสนใจจากคุณนะ เออ ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลย เนี่ย แล้วก็เป็นคนปากแข็งอีกต่างหาก ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ย น่าจะไม่กล้าพูดกับคุณอะไรกับคุณนะ อืม เป็นคนปากแข็ง อ่า ไม่ยอมพูด <laughs> อ่ะ แล้วยังไงต่อเนาะ อ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออ ไม่ใช่สิ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรกับคุณบ้างในความสัมพันธ์นี้ Lost Easy Happy หมอดู อ่า หมอดูก็มานะ มีการไปดูหมอดูด้วย คนที่ใช่ ให้อภัย เร็วๆนี้ Love Good ความเชื่อใจ อ่ะ ไพ่ก็อยากจะบอกว่า คุณและเขาอาจจะเคยสูญเสียกันมาก่อน หรืออาจจะเคยนิ่งเงียบกันมาก่อนเนาะ อืม หรือมันเป็น หรือ การห่างหายกันไปเนี่ยแหละเนาะ การแบบเหมือนอยู่ไกลกันอะไรกัน เขาก็อาจจะกลัวการสูญเสียและคุณด้วย หรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะกลับมาดีมากขึ้น กลับมาเป็นอะไรที่มันราบรื่นมากขึ้น แล้วก็แฮปปี้มากขึ้นนะคะกว่าเดิม เออ คุณอาจจะเป็นคนมีเซนส์ หรือเขาอาจจะเป็นคนมีเซนส์ หรืออาจจะชอบไปดูหมอดูก็ได้เนาะ ก็เลยทำให้รู้ว่า อ๋อ ทำให้เข้าใจเหมือนความสัมพันธ์นี้มากขึ้น หรือเข้าใจกันและกันมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์น่ะ เป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่ามันจะแฮปปี้ แล้วก็คือคนคนนี้ก็เป็นคนที่ใช่ของคุณนะ อืม มันเหมือนมีการให้อภัยกันเห็นเปล่า เนี่ยมันจะกลับมาให้อภัยกันอะไรกันเร็วๆนี้แหละไม่นานนี้นะคะเนาะ อืม นะคะ กลับมารักกันอะไรกัน แล้วความสัมพันธ์มันก็จะเป็นอะไรที่มีความสุข เนี่ย ทั้งมีความสุข happy good แล้วคือแสดงว่าความสัมพันธ์มันจะดีมากๆอะไรมากๆ แล้วก็รักรักกันมากๆ แล้วมันก็จะมีความเชื่อใจกันเกิดขึ้นด้วยนะ อืม ถ้าก่อนหน้านี้มันไม่มีความเชื่อใจหรือว่าอะ มัน มันมีบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ หลังจากเนี้ยการที่กลับมาดีกันเนี่ย เราให้อภัยกันเนี่ย ดูเหมือนจะมีความเชื่อใจให้กันและกันมากขึ้นกว่าเดิม อะไรมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันก็จะดูเป็นไปอย่างราบรื่นกว่าเดิมด้วยอะไรด้วยนะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟัง ชอบกดไลค์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะ แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย